แล้วก็อยากติดตาม
เอาหน่อยเว้ยลั่นหน่อยเว้ยลั่นหน่อยเว้
ใครติดตามไว้ได้ที่แฟนเพจ
ย
What City
มาดิมาดิอุ้ยด่านนีออนว่ะไอ้เลอด่านนีออน
นั่นเองนะครับเพื่อติดตามข่าวสารตารางการแข่งขันต่างๆรวมถึงรายการการแข่งขัน
ผมพักเบรกมาดูแข่งนะ
อะไรใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองฮะ
พักก่อนเลยพักก่อนเลย ไม่ทันแล้วว่ะยังไงก็ไม่ทันว่ะ
ส่งกันมาได้ครับแรงเชียร์แรงเชียร์ตอนนี้โอ้โหน้องต้าบอ
ไม่ทันแล้วปล่อย
เลอยังไงก็ไม่ทัน
กว่า
เลยว่ะ
เว้ย
ในแชทของ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ทันอยู่
นี่หลุด
ทวิตเนี่ย
เอ้ยเอาแบนผิดแบนผิดเฮ้ย
ล้นหลามนะ
นี่ทันไอ้นี่ทันไอ้
แบนผิดเฮ้ยแบนผิด
สติกเกอร์มา
นี่ทัน
แบนผิด
กันเต็มเลยนะ
ไอ้เชี่ยแบนผิด
เฮ้ยไม่แบกใครไม่
ในส่วนตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
แบกใคร
ส่วนทาง
แบนผิด
ไม่แบกใคร
ด้านของ YouTube ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยปลดแบนไงอ่ะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กัน
ปลดไงวะ
เฮ้ยปลดไงอ่ะ
นะครับแล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กับทีมที่กำลังจะทำการแข่งขันกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอันแบนไงวะ
นั่นเองนะครับก็
เฮ้ยปลดไง
พูดในส่วนของฝีไม้ลายมือนิดนึงแล้วเนาะในส่วนของ KOD
ไปนึงผมดูให้พี่ป๊อปมันปลดไงวะดาบปลดไม่ได
ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมมาสไตล์การเล่น
้ปลดไงวะ
เฮ้ยปลดแล้วปลดแล้วพี่ปลด
ของเขาครับหลังจากที่
อ๋อนี่
แล้วพี่ปลดแล้ว
ทำงาน
ไงได้ปลด
พี่ปลดแล้วพี่ปลดแล้ว
กับไหนแต่ไรมาเนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยก็คือ
ไอ้เหี้ยแบนผิดไว้โทษว่ะน้องไอ้เหี้ย
คล้ายๆไรลักษณ์นะฮะคุณผู้ชมเป็นเวฟที่เหมือนกันนะฮะถ้าจังหวะไหนได้เปรียบเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะกลืนไฟและเอาชนะได้นะครับในของสเต็ปโหด
ฉันไหลว่ะ ไอ้เหี้ยฉันไหลว่ะ โทษจริงว่ะ โทษน้องชายโทษเลยโทษเลยน้อง
เป็นอีกหนึ่งทีมที่ชอบให้เราได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน อาจจะมีพลิกแพลงกันบ้าง
แบน มันไวเกินว่ะ
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมเหมือนกันที่ หลังๆมาเนี่ยทำผลงานได้ดีนะฮะมีการแก้ไขสถานการณ์หน้างานรวมถึงการแก้เกมได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันว่าในวันนี้เนี่ย KOD ครับจะทำการบ้านที่จะเจอกับสเต็ปโหดหรือจะเป็นสเต็ปโหดที่ทำการบ้านมาเจอกับ KOD ทั้งสองทีมนี้เนี่ยทำการบ้านมาดีแค่ไหนที่จะเจอกันนะครับก็ต้องเอาใจ
โอ้ย เหี้ยตื่นเต้นว่ะไอ้สัตว์
อืม
ช่วยกันว่าทั้งสองนี้สองทีมนี้ใครจะเข้าสู่ในรอบต่อไปในสายบน และใครจะตกลงไปอยู่ในสายล่างนั่นเองครับ
แบนหนูทำไม
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า
โทษโทษโทษจริงว่ะน้อง
King of Dark เนี่ย เรียกได้ว่าอยู่สายบนมาโดยตลอดนั่นเองเนาะก็อย่างที่พูดกันไปครับ
ไม่ตั้งใจว่ะขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้ผิดพลาดเล็กน้อยครับ
ในรอบ group stage ทั้งสองทีมเนี่ยเขาอยู่สายบนมาตลอดจนผ่านเข้ารอบก็คือผ่านเข้ารอบมาด้วยสายบนนั่นเองนะครับ ส่วนทางสเต็ปโหดครับ ต้องเรียกได้ว่าเริ่มต้นมาครับ
MKK ไม่มีแล้วครับคนดูไม่มีแล้วนะครับ
ราวแรกเท่านั้นที่อยู่สายบนที่เหลือคือสายล่างหมดเลยครับแต่รอบนี้เนี่ยพอมาสู่รอบ8ทีมเขาสามารถผ่านมาได้ในสายบนนะครับต้องมาเจอกับเรียกได้ว่า1 ทีมที่ผมว่า
โอ้ย ใครชนะคู่นี้คือเดี๋ยว
เราสามารถจับได้เลยแหละว่า King of Dark เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในทีม
พรุ่งนี้น่าจะตื่น
<coughs> อธิบายอีกรอบ
แข็ง
มา
ใครชนะ
นะครับเรียกว่าเป็น
มีอะไรไหม
คู่นี้คืออะไรครับคุณเทเลอร์ครับ
ทีมหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเหมือนกันครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ใครชนะคู่นี้คือเข้าไปอยู่ในสายบนใช่ไหมครับ
ก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเมื่อเขาเจอกันแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะ
ใช่ครับ น่าจะไปเจอกับไรลักษณ์
ทำอย่างไรอย่างที่พี่บิลลี่บอกเขาจะแก้เกมเขาจะไป
คนที่แพ้ตกลงสายล่างนะครับโอ้โห
โอ้ย
ศึกษาแท็กติกหรือกลยุทธ์หรือวิธีการเล่นของฝั่งตรงข้ามมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องมารอ
เย้ย
เริ่มเมียสองทำเอาได้ไหมครับ
ติดตามดูกันนั่นเอง
เฮ้ย
อันเนี้ย
นะครับผมเอาเป็นว่า
ทำเอาเลยทำเอาเลย
ทำเอาเลย
ไหนๆแล้วก็
ทำเอาเลย
ไม่ดูไม่ดีดูไม่ดี
ไหนๆแล้วครับเห็นแล้วแหละว่าโอ้โหหลายคนเนี่ยซาวเสียง
ดูไม่ดีนะดูไม่ดีนะ
ดูไม่ดีดูไม่ดีทำเอาทำเอา
กันมาเต็มที่ไปหมดเลยนะครับผมก็อยากจะให้พิมพ์กันเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปโหดหรือ KOD นะครับ King of Dark พิมพ์กันเข้ามานะครับร่วมเชียร์ทีมที่รักแล้วก็ให้เกียรติคนตรง
มาแล้ วเค
เอง
ดีเค
นะครับ และผู้ชนะก็แสดงความยินดีได้เสมอนะครับผมร่วมกันสร้าง
ดี
ดูแข่ง
อุ้ย
community
ก่อนละ
แล้วเริ่มแล้วฮะเกมแรกครับ
ดีๆเทคโนโลยีนี้ให้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
มาแล้วครับนำทัพโดยไม้ครับผม
อุ้ย
อุ้ยตรงนี้ยังไง
เอาเป็นว่ามาดูกันในราวแรก
ด่านนี้อองด้วย
เอาเลยครับเริ่มแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมครับต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรระหว่าง KOD King of Dark เจอกับ
เฮ้ยเขาแบ่งฝั่งละ5เลยว่ะซ้ายขวาฝั่ง5 ว่ะ เฮ้ยลมเยอะนะ
โหดฮะ
ลมเยอะนะสเต็ปโหดลมเยอะนะ
ตอนนี้สเต็ปโหดนะมูสีขาว King of Dark มูสีดำครับต้องรอดูกันว่าจะเปิดใช้เกม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
แรกบ้างหรือจะเป็นใครแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าเท่าที่เห็นเลยสเต็ปโหดเหมือน
โดนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปตัดกัน
อุ้ย
เฮ้ยไหลว่ะแล้วบ๊อบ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 
จะไม่ค่อยดี KOD ดีได้2 คิวมากัน
เฮ้ยไหลเว้ยหลาเว้ยเอาเว้ยมาดิโนบีโนบีไลออนยังไงคู่นี้เล่นยังไง
ได้แบบนี้ครับ damage มายังไงโนบีไลออนลุกมาเพื่อ
ยังไงยังไง
ช่วยกันยัดช่วยกันยัด
จะผลักตรงนี้
ตายแล้ว
ช่วย
ไปได้
ตาย
กันยัด
แต่ว่าจำนวน
สวย
ช่วยกันยัดตาย
ตอนนี้
ตายมาดิซาโบยังไงอุ้ยแปะตายชุบแปะก่อนแปะตายชุบแปะก่อนคนเท่าอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเลิก
ครับยังห่างกันไม่มากคุณผู้ชมครับเป็นจังหวะที่ยังไล่ยิงกันอยู่แต่มาจากซาโบมาแต่ปัญหาว่ายังไงมีการกักศพกันแล้วครับ
เท่าคนเท่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลิก
โรมิโออุ้ม
ไม่เป็นไร
เลิก
ศพ
คนเดียว
สเต็ปโหด
จากฝั่ง
คนเดียว
นำ
ของสเต็ปโหดมากัก
คนเดียวอุ้ยสวยคนเท่าคนเท่า
เคโอดีได้ดรอป
ไว้ก่อน เช่นเดียวกับตอนนี้ครับทางด้านของสเต็ปโหด
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
ยังไม่มีรูปเกมในการจะกัก
ไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ยละเฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนเฮ้ยคนเท่าเว้ยคนกลับมาเท่า
ศพครับโอ้โหแล้วมันล้วงกันอย่างบ้านเลยนะด้านยังไง
เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ย
กักศพโบกจะเป็นใคร
เฮ้ยวัดเวท 1-1ว่ะวัดเวท
เฮ้ย
ซึ่งถ้าเป็นได้มาจะ
1-1ตรงนี้ยังไง
เฮ้ย
ทำการกักศพได้ 2
เส้นกับสมพงษ์
ยังไง
ศพทันทีแล้ว
เส้น
เฮ้ย
สมพงษ์ขาด damage เดียวเรื่องไปเลยทั้งสองรอบในการจะมาชุบตรงนี้ครับทำให้ทาง
กับสมพงษ์โอ้โหเฮียโดนก่อนว่ะ ไอ้เฮีย ไอ้แป๊บอีโบไปดิปืนตายปืนตายปืน
สองศพด้วยกัน
โอ้โหกลายเป็นว่าสเต็ปโหดตอนนี้ครับถือว่าจำนวนผู้เล่นเนี่ยมากกว่าอยู่ระดับหนึ่งครับมาซูนี่ครับตรงนี้
ตายเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยไหวปะวะ เฮ้ยอุ้ย
ยังไง
ครับโดนไล่แทงมาโดนบู๊กันมา
ยังไงโอ้โห
เอ้ยอย่า
1 2 1 2
สเต็ปโหด
อู้
เลยครับผม
เขาเก็บไปดอกคนเดียว
พยายามจะควักปากฉลามมาสู้
ยังไง
อเล็ก
เหมือนกันเจอกับรีไวซ์ตรงนี้กับทางฝั่งของออฟที่ปิดกันมา 1 2 ปาด
ลั่นอยู่ อเล็กลั่นอยู่เจมส์ลั่นอยู่ ลอยลั่นอยู่ อุ้ย KOD
ไหวไหว
ขึ้นมาโอ้
14
ไหวไหว
โหเรียกได้ว่า
ว่า
ไหว
ปากฉลาม
โรมิโอ
โรมิโอ
รอบนี้นี่ถือว่า combo คอม
โรมิโอตาย
โรมิโอ
จอยกันได้ดีเหลือเกินครับเซเว่นของทางฝั่งส
วางกันที่ดรอปวางที่ดรอปใครได้
โรมิโอ
เต็ปโหดครับไล่แทงมา
ดรอปคือเท่ากับชนะ
เชียชุบอออยู่ไหนวะ
เหมือนกันที่เจมส์
King of Reset
และหายไปแล้วอีกหนึ่งคนครับกลายเป็นว่าคิงออฟดาร์กตอนนี้เหลือ 9 คนครับเปิด
King of Reset โอ้ ยโดนว่ะ
เกมมาเหมือน
King of Dark King of Dark King of Dark
ไม่ทันได้ตั้งตัวครับเพราะว่าโดนทางฝั่งของสเต็ปโหดไล่เก็บเรื่อยๆเลยฮะ
เฮ้ยโดนว่ะโดน
นี่ครับผม
ไม่เป็นไร
ว่ะโดนว่ะ
กลายเป็นว่าเหลือ 7 คนเข้ามาแล้วครับสำหรับคิงออฟดาร์ครับแล้วพยายามจะ
สเต็ปโหดได้ดอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้แต่หมดได้ดอกด้วยสวยว่ะ
เอาไม้ไล่ตีไล่ฟาดแต่สุดท้ายโดนไล่ burst
ไม่เป็นไร
เฮี
damage โดยปากฉลามถือว่าจัดจ้านมากครับปากฉลามของสเต็ปโหดนี่ครับมา damage มาทำ
ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยว่ะเลอ
damage คู่กันอีกแล้วครับคือเขาจะประกบกันตลอดครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บ๊อบ อย่างงี้แก้
เฮ้ยเฮ้ยเชียเฮ้ย
ปากฉลาม 2 คนเนี่ยจะมาประกบกันตลอดเลยครับสำหรับส
อีกยาวอีกยาวอีกยาว
เฮ้ยเฮ้ย
เต็ปโหด
ใช่แล้วเลยครับซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างจะสูงครับในการที่จะเล่นคู่กันครับแล้วเหลือ 5 คนสุดท้ายแล้วล่ะตอนนี้ไลอายังไงไลอาโดนเก็บไปได้ครับมาสัตว์ไปเก็บไลอามาแล้วยังไงตรงนี้แอนิเมชันหน้ากล้องมาเลสโดนเก็บไปโดย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย reset เลย reset เลยเว้ยน้องเฮ้ยใจเย็นเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแก้ได้เว้ยแก้ได้เว้ย ไม่ไหว reset เว้ย reset reset
เซเว่นแล้วตอนนี้สมพงษ์คนเดียวโดน burst damage หน้าหลังมายังไง
ไอ้เชี่ย
1 2 3 4แอนิเมชันจากเวสิบป่าย
อุ้ย เฮ้ยโดนว่ะ
นะตอนนี้เหลือคนเดียวครับแบงค์ฮะน่าจะยากแล้วเลยครับที่จะรอดไปได้เพราะตอน
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นเขาเรียกยังไม่ตื่นสนาม ไม่เป็นไร
เอาเกมแรกแค่ warm เกม
นี้โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
แรกแค่ warm เกมแรกแค่ warm เกมแรกแค่
โถมมาละไม้ที่ถึงนิวเยียป๊อกเดียวเท่านั้น
ดูเชิง
warm
คุณผู้ชม
ดูเชิงก่อน
เกมแรกแค่ warm เกมแรกแค่ warm
ครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากสเต็ปโหดครับ
เอาแล้วครับ
ไอ้เชี่ย
เปิดตัวมาได้ดีเหลือเกินครับสเต็ปโหดครับ เรียกได้ว่าจัดจ้านมาโดยตลอดครับ
เชี่ยเอ้ย
แล้วก็สามารถคว้าชัยในรอบนี้มาได้ราวแรกนั่นเองนะครับผมทำให้ตอนนี้
ไหวไหวไหว
สเต็ปโหดครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 คือเรียกได้ว่าเหมือนเปิดมาแล้วทางฝั่งของ King of Dark เนี่ยเจอจังหวะที่ อาจจะเซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งครับต้นเกมเนี่ยเปิดมาทางฝั่งของสเต็ปโหดเนี่ยมีข้อผิดพลาดน้อยกว่าครับและพอต้นเกมสเต็ปโหดได้มาอย่างนี้เนี่ย
อุ้ยโดนว่ะ
ทำให้โดนไหล snowball ต่อไปเรื่อยๆเลยครับสำหรับ King of Dark ครับ
ได้อยู่นะยังได้ อยู่นะอย่างนี้ยังได้อยู่นะ
ต้อง time out ก่อนเลยฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
เหมือนกับว่าต้องพูดคุยกันก่อนเลยแหละครับสำหรับแผนที่ได้เจอมาเนี่ยตอนนี้ต้องแก้หน้างานก่อนแล้วแหละ
ยังได้อยู่ใช่ปะเรื่องยังไหวอยู่นะ
ไหวไหวพี่บ๊อบไหว
ครับเพราะว่า ในช่วงต้นเกมเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งคู่ยังสูสีกันอยู่แต่พอในกลางเกมจุดพลิกผันจากสเต็ปโหดมาไล่คิวทางฝั่ง
ถึงแพ้แม่ก็โอนะลูกอุ้ย
ไม่แพ้ดิไม่แพ้ดิไม่แพ้
คิงออฟดาร์กไปได้เนี่ย ตัดตัวของคิง
ไม่แพ้
เว้ย
ออฟดาร์กครับหลังจากที่เยอะๆเมื่อคู่นี้กลับกลายเป็นเหลือหลักหน่วยและพลาดท่าให้กับ
ไม่แพ้เชื่อผม
ไม่แพ้นะ
สเต็ปโหดไปเลยเท่ากับว่าตอนนี้สเต็ปโหดเนี่ยน่าจะมีกำลังใจพอสมควรในการที่เอาชนะและความกดดันเนี่ยน่าจะโยนมาทางฝั่งของ
ไหวไหว
King of Dark เป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องรอดูกันแล้วเลยครับว่าจะเป็นใครเลยครับที่จะเอาชนะกันไปได้นะคุณผู้ชมทั้งสองทีมนี้ตอนนี้ King of Dark เหมือนกับว่า
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่เว้ยไหวอยู่เว้ย
น่าจะต้องคุยแก้แผนเลยดูจากเกม
นี่ยังไงก็รักเหมือนเดิมถูกครับ
เออกำลังใจหน่อยครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ
เมื่ แล้วเนี่ยเหมือนกับว่า King of Dark จะกักศพได้แต่ว่าได้ไม่เยอะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ
และในจังหวะที่ฝั่งของ King of Dark เนี่ยบุกไปเอาศพจากสเต็ปโหดมาเนี่ยก็เหมือนว่าจะไปพลาดท่าโนต้าเนาะทำให้ในจังหวะที่หลุดเข้าไปบริเวณนั้นนะคุณผู้ชมครับ
กำลัง ใจเป็นสิ่งสำคัญนะนาทีนี้นะครับ กำลังใจว่า
โดนคิวกลับมาเนี่ยเพื่อนครับอาจจะไม่เห็นว่าในจุดนั้นเราตายอยู่ตรงไหนนะฮะเลยทำการกักศพจากสเต็ปโหดเลยกักศพไว้บริเวณบ้านตัวเองซึ่ง
ไอ้หลอกไอ้งอกเข้าทีเอสมาดิเพื่อนงอกเข้าทีเอสมาดิ งอกทีเอสเว้ย งอกทีเอสเว้ยเชียร์น้องดิ
ต้องมีนะ
ไกลจากบริเวณ
วะ
fight กลางเป็นอย่างมากแบบนั้นนะฮะซึ่งทำให้ทางฝั่งตัวผู้เล่นของ King of Dark เนี่ยก็ยากที่จะชุบกันและจำนวนคนก็น้อยลงไปทำให้สเต็ปโหดครับสามารถกลืนและเอาชนะมาได้นำไปก่อน1-0นั่นเองครับ
งอกทีเอสเว้ยงอก
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับที่กล้องเนี่ย
งานทอนงานทอน
pan ไปให้เราได้เห็นเหมือนกันเนาะก็คือ
งอกทีเอสเว้ยทีเอสเว้ยเพื่อนทีมสปีกเว้ย
ทางฝั่งของสเต็ปโหดเนี่ย เรียกได้ว่าโหมบุกเลยจนถึงเรียกได้ว่าในบ้านของ
เฮ้ยสวยสวยสวยคุยแผนนะทำเมาส์คุยแผนนะเลิก ต้องคุยว่ะ
King of Dark เลยก็ว่าได้นะ
คุยคุยคุย
reset ก่อน
ครับคือ
reset ก่อน
เอาศพของ King of Dark เนี่ยมาเก็บในมากักในบ้านตัวเองแล้วตัวเองเนี่ยก็ส่งคนไปบุกถึงบ้านเขาด้วยแล้ว
เฮ้ยงอกทีเอสเว้ยเพื่อน เซไฮเพื่อน love
งานแก้งานแก้
ที่เป็นจุดสำคัญตรงนี้เนี่ยคือกลายเป็นว่าสเต็ปโหดคนนั้นเนี่ยหรือว่ากองทัพกองนั้นเนี่ยที่บุกเข้าไปถึงด่านหน้าเนี่ย คือไม่ได้ล้มทั้งหมดครับแล้วไปสร้างความปั่นป่วนดันหน้าตรงนั้นไป
เชี่ยมาว่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำให้จำนวนเรียกได้ว่าไฟที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างกระจายเนาะมีทั้งพื้นที่ตรงกลางพื้นที่ออกด้านข้างพื้นที่ด้านหน้าสุดด้านหลังสุดที่เพื่อนมากักศพอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า
โอ้ย ใจหายใจคว่ำว่ะใจ
ทาง King of Dark เนี่ยโดนกระจายไฟค่อน
หายใจคว่ำว่ะเลิก
ไม่
กำลัง
ข้าง
เป็นไรพี่อ๊อฟ
ใจนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับตอนนี้นะครับ
ไกลอยู่พอสมควรครับ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สเต็ปโหดวันนี้อาจจะ
มี
เชี่ย
วางแผนเล่นมาแบบนี้หรือ
คนให้กำลังใจอยู่นะ
ใจอย่าเสียครับ
เปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูในราว
พี่บาส
ใจอย่าเสีย
ต่อไปครับแต่ผมเชื่อว่า
ว่าไงครับ
มาครับใจเสีย
ในช่วงเวลา
อะไร
ใจอย่าเสีย
ที่
เกิด
นะ
ของเวลานอกของ
อะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
พี่บาส
มาครับ โดนออกนำไปก่อนว่ะ
King of Dark นี้เนี่ยน่าจะได้คุยแผนกันอยู่พอสมควรครับ
reset ยังไงวะเพื่อนขอกำลังใจหน่อยดิ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า
นึงนะแป๊บนึงนะยังไม่ได้ดูเลย
King of Dark ได้คุยแผนในการแก้สเต็ปโหด
เพิ่งอาบน้ำเสร็จว่ะ
แต่สเต็ปโหด ก็มีสิทธิ์ในการใช้ช่วงเวลา
มา
ต้อง reset ด่วนเลยว่ะบาส
นี้ที่ King of Dark ขอมาเนี่ยในการคุยแผนเพื่อพัฒนาแผนของตัวเองเหมือนกันก็ต้องรอดูครับว่า
มามาเพื่อนมา ใครโดนตอนนี้ใครโดนนะ
สุดท้ายราวที่ 2 มาจะมีการปรับเปลี่ยนจาก
ตอนนี้คิวดีโดนว่ะ
เฮดีโดนนะ
ทั้ง 2 ทีมมากน้อยแค่ไหนเช่น
เออดิ
โดนใครเนี่ย
กันนะครับผมเอาเป็นว่า
โดนสเต็ปโหด1-0 1-0 แล้ว
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าในราวที่
อุ้ยฮะเจอแต่โหดเหรอ
2
เออ
เออ
ว่าจะเป็น
ดิ
มี
อย่างไรนะครับ เหมือน
คู่
นี่
เดิมครับ
หยุดโลกอ่ะคู่หยุดโลก
กันอยู่ด้วย
ผมอยากให้
อ่ะ
ผู้หยุด
คู่หยุด
ทุกคนครับ
โลกกับ
โลก
พิมพ์
วันเนี้ย
เออคู่หยุดโลกจริง
เข้ามาครับใครเชียร์ King of Dark ก็พิมพ์
กูเชื่อแล้ว
คู่หยุดโลกอ่ะ
KOD หรือ King of Dark ก็มาใครเชียร์ Step โหดก็พิมพ์
เฮีย
STH หรือว่า
เฮ้ยงอมแล้วอะไรครับไปไปไป
Step โหดกันเข้ามาได้นั่นเองนะครับผม
งอม
ร่วมเชียร์ทีมที่เรารักแล้วก็ให้เกียรติทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผม
ไม่มีงอมนะไม่มีงอมนะกำลังใจอยู่ไหนครับ
งอมอะไรครับเฮ้ย
คือเราสามารถให้กำลังใจฝั่งที่เรารักได้เสมอนั่นเองนะครับ
ถ้าถอดใจแล้วก็ออกไปเลย
ไม่มีงอมนะไม่มีงอมนะ
ผมแต่ก็แน่นอนครับ จังหวะของเกมการแข่งขันครับ
ถ้าถอดใจแล้วก็เดินออกไปเลย เราเดินคนละเส้นแล้วงั้นอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็น e-sport หรือว่าสปอร์ตอะไรปกติ
เออ ความคิดเราไม่เหมือนกันนะ
นี่ไงดูดิดูเพื่อน
อะไร
ความคิดเราไม่เหมือนกัน
ผมดิ
มันก็เกิดขึ้นได้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยจังหวะที่เราอาจจะเสียเปรียบ
ดูเพื่อนผมด้วย
ไม่มีใครงอมทั้งนั้นครับ
นะครับมันก็เกิดขึ้นได้ก็ให้เกียรติทีมฝั่งตรงข้ามที่เขาอาจจะเตรียมตัวมาพร้อมกว่า
โดนออกนำแค่หนึ่งตื่นเต้นอะไรกันวะเฮ้ย
นะครับผมหรือจังหวะที่เราได้เปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลุกใจหน่อย
เออ
ก็ไม่ทับถมกัน
เว้ยปลุกใจหน่อยบาสปลุกใจหน่อยว่ะ
มันก็จะเป็นการสร้าง community
ดูเซเว่นดิ
ทำไม
มาเดินเล่นสตาร์หน่อย
นะครับให้เกิดขึ้นนั่นเอง
ของเวฟเต็ม
มาพี่คิงมานะ
หรือว่า community ที่เกิดขึ้นนั่นเอง
เลยมึงเห็นไหมเซเว่นน่ะของ
พี่คิงมาแล้วนะ
เนาะ
ใช่แล้วเลยครับก็ร่วมกัน
เฮ้ยพี่คิงปล่อยก่อนคิงปล่อยก่อนคิงปล่อยเลยคิงปล่อยเลย
นะฮะตอนนี้ก็สามารถที่กดไลค์กดแชร์กันออกไปได้ เพราะว่า เราทำการแข่งขันในคู่ที่4คู่สุดท้ายอยู่นั่นเองนะครับและ
เอาเว้ยเอาเว้ยอุ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่า
ตอนนี้ในรอบที่ 2ครับสำหรับโหดจะขึ้น 2 ได้ไหม
มาดูกันว่าเราจะ reset ได้หรือเปล่าครับในราวที่ 2 ครับ King of Dark by So So Town เจอกับสเต็ปโหด
หรือจะเป็นที่ของออฟดาร์ KOD เนี่ยจะมาเสมอกันที่1 ต่อ
by Hug Town ครับผมวันนี้โอ้ย
1ก็ต้องเอาใจช่วยกันแล้วนะครับตอนนี้
มาว่าอยากเติร์กเว้ยไม่เติร์กดิ
เริ่มเกมการแข่งขันของเรากันครับ
เติร์กอะไรไม่เติร์กเลย
ไม่เติร์กเว้ย
ไม่มีใครเติร์กไม่มีใครเติร์ก
เอาละครับมาครับ มารอดูกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับการแข่งขันนับเวลาถอยหลังมากันเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาดิและมาดิและมาดิ ไลออนไม่เหม่อดิมาแล้ว
ยังไง
เริ่มเกมครับ
เว้ย
King of Dark ครับเหมือนเดิมครับชุดสีดำอยู่ในฝั่งสีแดงครับทางฝั่งของสเต็ปโหดชุดสีขาวอยู่ในฝั่งสีฟ้านั่นเองครับ
มาดิ ยังไง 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 ไฟเปิดยังไงอุ้ยเขาล้มเยอะมากเขาล้มเยอะมาก
เอาละครับ ชนกันมาครับกลางแบบนี้ยังไม่
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วแลกกันไปก่อนคนละ
อุ้ย
ไปเอาไปก่อน
หนึ่งก่อนแล้วเลยครับเปิดมา
อุ้ยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันแลกกันว่ะ
ยึดสี่ต่อยึดสามมาครับทางด้านของเคียวดาร์ก็จะไม่
แลกกันเลย
อุ้ย
อุ้ยสวย
ชักมาได้ไปเก็บทางด้านของกล้วยไป
เข้า อุ้ยสวย
สวยสวยสวยไหลว่ะไหลว่ะเริ่มรูดว่ะ
ได้ครับทางด้านของ ทางด้านของนอตแต่ละพิกูครับ
เฮ้ยโดนรูดว่ะโดนรูดว่ะ
ไปเก็บออฟมา
ไม่เป็นไร
อุ้ย
โดนเท
ไม่เป็นไร
ทอนเหมือนกันทอนเหมือนกัน
ยูเยียเทมาให้แล้วเหมือนกับ
พออุ้ย
งานทอนเหมือนกันทอนอีก
ว่าตอนนี้คิงออฟดาร์ครับเริ่มจะ
อุ้ย
ทอนแล้วทอนอีกไหมเอาหน่อย
ทำได้ดีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน
ยังไง
ไหมเอาหน่อยน้อง
แต่ว่าจำนวนผู้เล่น
เอาหน่อยลง
ตอนนี้
คิวฟีดมีแต่สีแดง
อุ้ย
ลด
คิวฟีด
อุ้ย
มาอีก
อุ้ย
ลงไป
แล้ว
สวย
เรื่อยๆ
อุ้ยมา
คิวปีสีแดง
ครับโอ้โหยังไงแบบนี้ไม่
จุตีมาอีกแล้ว
แดงขึ้นรัวๆหน่อย
ยอมแล้วเต็บโหด
คิว
สีแดง
อุ้ย
ฟีดสีแดง
ขึ้นรัวๆหน่อย
13แล้ว
7
รัวๆหน่อย
13 แล้วส
8
รัวๆสวยสวย
เต็ปโหเลย 13
เฮ้ยเรื่อยๆเลยต้าแบบนี้
รัวๆรัวๆมารัวๆสวย
ไหลดิ มาดิ
มา
ไปเลยเอาเว้ยมาดิ
วัน
สวย
ตายแปดอีกแปด
ยังไง
ยังไงด้านของ
อีก
ยังไง
ซาโบเห็น
คิวฟีดมีแต่สี
ยังไง
แล้วเจอเปรียบ
แดงเว้ยคิวฟีดมีแต่สี
เอ้ย
ยังไง
แดงเว้ย
เอ้ย10 แล้ว10 แล้ว10 แล้วรัดกุมหน่อยน้อง
มาแล้วเจอพยายามจะ กดมาแบบนี้หลบยัดมายังไง
รัดกุมหน่อย ลันเน่ตาย
ไปไปมาเสียบโหดครับกลับกลายเป็นทีมที่เหลืออยู่
เอาอีกเอาอีกน้อง
เอาอีก
เฮ้ย
หลักหน่วย
ตี
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนรอ
เท่านั้นนะ
กลายเป็นว่าพอมาถึงราวที่ 2 ครับ
นานชุบเพื่อนด้วยเขาเหลือ 9 คน8 คน
อุ้ยไดนอ
ตีพลิก
8คน
สไดนอส
กันแล้ว
สุดท้าย
คือไม่หยุด
แบบนี้มาที่ออฟครับเจอกับเจมส์
เจมส์ยังไงเจมเรียกเพื่อนเลยเจมเรียกเพื่อนเลยครับ
อุ้ย
ครับพยายามจะ
น้อง
ไดนอสมาอีกนะ
ไล่แทงมาเรื่อยๆครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของคิงออฟ
มาดิ ไดนอสอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมาแล้วซูลาโซ
อุ้ย
ดาร์เนี่ยผู้เล่นเต็มจำนวนมาก
ลาโซซาลาเซลเฮ้ย
โซลาโซ่เอ้ย
จนครบแล้วครับ
ซาลาเซลลุม
12
ตาย
เอ้ยอะไรนะ
คน 2คนเท่านั้นที่อยู่
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
บิ๊กโจ๊ก
ใน ใน
ชื่ออะไรนะ
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กกับเป๊ป
ตรงนี้ เจอกับทางบิ๊กโจ๊กซึ่งบิ๊กโจ๊กกับเปเปอร์พยายาม
เอาดิ
กันเบิร์ดดักมา1 2 แล้วเรียบร้อยเหลือคนเดียวเป็น
ตัวเดียวเว้ยสัตว์ มาดิ
ไว้พยายาม
มาดิ
มาครับเพื่อพยายามจะ
เอาสวาย
พยายามจะกระโดดมาแล้ว
ลุมแดกดิลุมแดกดิลุมแดกดิ
ชุบขึ้นมาพยายามจะดึงเพื่อนขึ้นมาให้ได้
ลุมแดกดิ มาดิ
เปลี่ยนไปเรียกได้
เอ้ย อะไรโซลาโต้
ไอ้
ว่า
นะ
เหี้ย
จะโหมกันตั้งแต่ต้นราวเลยครับ
อ่านไม่เคยถูกเลยว่ะชื่อเนี้ย
1-1 ตีเสมอขึ้นมาจาก King of Dark
ดูดิ เห็นไหม
โซ
ครับ
ล่ะ
เย้ย
ลาโต้นะโซลาโต้นะเมื่อกี้เนี่ย
ซาลาเซลอะไรอ่ะเฮ้ย
ยังไงล่ะนี่
อ่านไม่เคยถูกเลยเว้ย
รอบนี้คืนกลับมาเดือดจัดๆในส่วนของเซตโหด
เฮ้ย
ยังไงล่ะฮะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย
คู่นี้ยังไงกัน
สวยจัดเกมนี้สวยจัด
เฮ้ยเกมนี้ clean จริง
พลิกกันไปพลิกกันมาอย่างที่ต้าบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมต้า
clean จริง งานทอนว่ะงานทอนว่ะ
ยังไงครับคิงออฟดาร์ก็พลิกกลับมาเหมือนกันคุณผู้ชมเอาใจช่วยกันแล้วนะครับในช็อตนี้
งานทอน งานทอน ไอ้โดนโทษนะครับ อ่านผิดขอโทษด้วยครับอ่านผิดขอโทษด้วย
พลิกแพงกันได้เรื่อยๆแต่ต้องรอดูกันว่าสุด้ท้ายแล้วเนี่ย
เฮ ย
ซูลูซู
ราว
ซู
เหรอ
สุดท้ายอย่างราวที่ 5 อาจจะไปถึง
ลูซู เอาซูลูซู
ซูลูซู
จะเป็นของใครหรือจะเป็นใครที่ขึ้น 2 ก่อนแล้วคือสกอร์ 3-1ไปได้เอาครับรอดูกันครับตอนนี้ในราวที่3ฮะใครจะขึ้น2ก่อนระหว่าง
โอ้ยแล้วต่อเลยว่ะต่อเลยว่ะไม่มี time out ว่ะ ต่อเลยเว้ย
King of Dark เจอกับ Step โหดครับ
เอาละครับผมมากันแบบไวๆเลยครับมาสู่ราวที่
โอเคครับรู้ตัว
อุ้ยเปิดมานะมาอีกนะ
3 ของเราครับ เปิดมาครับตอน
มาดิ
เกม
มาดิ
นี้ครับ
ต่อเนื่องนะ
มาดิแล้วตอนนี้กำลังใจมาจัดอ่ะ KOD กำลังใจมาจัดอ่ะเกมเมื่อกี้แม่งไหลจัดเลยว่ะ
มาที่รีไวซ์ครับคนที่รอดคนสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับผมกับทางฝั่งของคิงออฟดาครับ
โคตรไหลอ่ะอุ้ยยิงล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
ยังอยู่กันแบบเดิมครับอยู่ในฝั่งเดิม
อุ้ย
ล้มอีกแล้วยังไง
เลยตัดภาพมาเหมือนจะ
อุ้ย
ล้มอีกแล้วเปิด
โถมของ
อุ้ยยังไง
มายังไง
ทางฝั่งซ้ายของ
ยังไง
โนบิ
King of Dark
ยังไง
โนบิโนบิดิวเอาไปก่อนโอ้ยดิวเอาเพื่อนตัวเองว่ะอุ้ยไดนอส
ครับ แยกมาผสมบอลเลยครับผมเจอโนบิตรงนี้จะปาดมา
อุ้ย
ไดนอส
ที่เฟส
ไอ้น้อง
แตะ
ไล่แทงกันมา 1 2 1 2 เน้นเชิงกันอยู่สุดท้าย
โนบิโอ้ยโนบิถึงมาก
ยัง
บูธไพเหมือนจะลงกันเล็กน้อยครับ
เป็นคนนำสองคน
สวย
ผมแต่กัน
อเล็กไอ้เหี้ยมาแล้วน้องเล็กมาแล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้น้องเล็ก
ตรงนี้ King of Dark เหลือ20คนแล้ว
on fire ว่ะ
ไล่กันอยู่
แดงคืนเพื่อนแดงคืน
ไอ้เหี้ยแดงกลืน
แล้วตัว
แดงคืน
ว่ะเฮ้ย
กลับมาอยู่เอา
กูเห็นตลอดเรื่องสีแดง
คนเท่าว่ะ
กันสเต็ปโหดเมื่อกี้ 4-5 คิวติดมาทำให้ทางด้าน
อุ้ยโดนว่ะโดนว่ะบาส
ไม่เป็นไรยัง
ของดาร์กโดนมาสวนกลับแล้วไล่กันมาเบอร์ดาเมจ
โดนคนหนึ่งเท่าอยู่ คนยังเท่าอยู่คนยังเท่าใหญ่เติร์ก
เกียวฟีสีแดงเกียวฟีสีแดงเกียวฟี
ฝั่งเซน
อุ้ยอุ้ย
สีแดง
วิ่งเอามา
กิฟฟีอุ้ยสี
อุ้ยลอยมาอีก
แล้วเวอร์เทคโดนยิง
แดงมาสีแดงมาอีก
ไดนอสนี่แหละ
ไป
สีแดงมาอีกสีแดงมาอีก
ตัวแบกกูมาแล้ว
จะซ้ำด้วยเคโอดี
ตัวแบกกูมาแล้ว
สีแดงมาอีก
ด้านของ
แดงมาอีก
มาแล้ว
แดงมาอีก
ดูกันเกี่ยวดาวจำนวนคนมากกว่าตอนนี้
มาอีก
มาอีกดิ
5 คนก็ไปแล้วเลยครับ
มาอีกดิเออดิวมา
ปัก และโหดก็เริ่มที่จะไล่ชุบกลับมาเพื่อให้ทางด้าน
กูมองแต่สีแดงแล้ว
ยังไง
สีแดงมาอีกแล้ว
คิงออฟดาร์กนั้น
เอ้ยลอยยังไงลอยยังไง
สีแดงมาอีกอุ้ยไดนอสมา
แดงอีก
ไดนอสมาอุ้ยไดนอสเอาดิว
อีกแล้ว ไดนอสมาอีกแล้วอุ้ย
ไปคุณผู้ชมตอนนี้
ไหม ไดนอสมาแล้ว
สวย
ชวนมาแบบนี้ยัง
ไอ้เหี้ย 22-17
เฮ้ยผัดกันได้อยู่ได้เอ้ยโอ้ย
ไงต้องรอดูกันว่าใครจะ reset ได้เร็ว
โอ้ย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 
คุณผู้ชมครับมือปืนเหมือนกับว่าโดนไล่มาแล้วจูดี้ตรงนี้มีทางด้าน
เฮ้ยเริ่มห่างเว้ย ได้อยู่ได้อยู่
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยเบิร์ดไป
มาแต่ว่า
ยัดดิ
ทีเดียว
ได้อยู่ได้
ยัดดิ
2 ต่อ
อยู่
อีกทีเดียวทีเดียว
1เป็นไลออนกับไออา
ยังไง
ทีเดียวไดนอสว่าไงน้อง
ร์ ไม่ไหวเจอเบอร์ดาเมจ
ลากมา
โอ้โหทั้งไดนอสพยายามไปตีบุกป่าแล้วไหลกับไม้ยังไงลบก่อน
ลากมาอุ้ยเฉย
ได้อยู่ได้อยู่มึงใหญ่เฮียเอ้ยดิมึง
บุหมาแทงให้หนึ่งทีขาด damage เดียวยัง
เอ้ยเอ้ยเราไหวเว้ยเราไหวเว้ย
ไม่มี
ไลออน
ไหวเว้ย
อะไร
มึงดูดิ
แบบนี้
ไหว
ไหวเว้ยมาเลย
และ จะเป็นใครวัดเชิงกันมา
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไดนอสสวยไดนอส
แดง 21คนอยู่แต่ว่า
คิวฟีสี
ฟืด
KOD
แดงมาหน่อย
ฟืด
ยัง
คิวฟีสี
ฟืด
ทำ
แดงว่าไง
ไอ้
อยู่เรื่อยๆ
คิวฟีสีแดงว่าไง
ฟืด
โหดนะคุณผู้ชม
ไอ้ฟืดข้ามดิ
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้แดงแดงแดงกลืน
3 คนไป 12 ไปเลยฮะคุณผู้
เออ
สวยไอ้เหี้ยแดง
ชมฮะ
14
มาอีกโอ้ยแดง
ดิว
20
มาฝั่ง
มาเยอะ
สวย
ของ
โอ้ยแดงมาอีกแล้ว
แดงมา
21
ครับแต่ก็ไม่น้อยหน้า
อีโมไปดิบิ๊กโจ๊กไอ้สัตว์
ดึก ได้
สวยเฮ้ย
รู้จักปาบาดิซาลาโซซาลาโซมาอีกแล้ว
เยอะสีแดงเยอะสีแดงเยอะ
4 รอบแล้วครับที่เป็น
ซาลาโซไล่ปืน
ยังไง
17-18 ครับสเต็ปโหด
เฮ้ยปืน
โนบิซาลาโซ
พยายามจะทุบ เรื่อยๆครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
โนบิเจซาลาโซยังไง
ไม่เป็นไรไม่
ต้องดู
ไอ้โรมิโอเก็บ airdrop อยู่
เป็นไรโอ้ไม่ตายไม่ตาย
สวย
airdrop ไอ้สัตว์มาดิ
แอดดอป
ได้ด้วยโอราครับ
มึงโดนแล้วมึงโดนแน่ไอ้เหี้ยตาย
แอร์ดรอปมาได้ เรียกว่า
เนี่ย
มาดิ
สเต็ป ถือว่างานหยาบ
สวยมีเพื่อนมาช่วยอุ้ยได้หนึ่ง
อุ้ยแดงแดงเดือกเลยว่ะแดงเดือกว่ะ
พอสมควรครับแล้วโดน เรื่อยๆเลยทำให้สเต็ปโหดตอนนี้
สวย
แดงเดือกว่ะ
เหลือแค่ 8 คน
แดงทั้งนั้น
มาดิ
แล้วครับ อยู่ประมาณครึ่งๆเลย
คิวฟีมีแต่สีแดง
มาดิ
เดียวแล้ว
คิวฟีมีแต่
โรเมโอ
มาดิ
สีแดง
โดนบูทมาแล้วเรียบร้อยครับ
เฮีย
อุ้ย
ฟิล์มตอนนี้เป็น
ยา
โนบิโอ้
หนึ่งในที่
ยเฮียไหลเว้ย
ขึ้นมา เรียบร้อยครับ
มาดิ
5คนแล้วครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือบูยี่ครับบูยี่พยายามจะไล่แทงมาแทงมาที่อเล็กแล้วแทงได้ด้วย
แล้วในราวนี้เป็นของ
KOD
และพยายามจะแทงที่โฟยเลยยังไงดีเจอซาโบซาโบตรงนี้โดนเก็บไปหนึ่ง
เชียลั่นดิวะ โอ้ยงานทอนว่ะเฮียงานทอนว่ะ
โอ้โหแบบนี้เรียบร้อยครับ
สุดยอดมาก
ไอ้เชี่ยงานทอนว่ะ
King of Dark ครับขึ้น match point ไปก่อนแล้วครับ
ไอ้ห่า
ไอ้สัตว์เอ
บ้อก
ย
คุณผู้ชมครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
แล้วโดนนำหนึ่งกระเติกอะไรกันน่าดูด
เออิดูดิดูดิดูดิดู
ดูดิเกมยังไม่จบเว้ย
2-1กันแล้ว
ดิ
ไม่นิ่งเลย
ถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งราวเท่านั้นนะถ้า KOD อย่าง King of Dark
ใครว่าเมื่อกี้มึงออกจากแถวไปเลยนะใครงอมวะ
เอ้ยเมื่อกี้ใครเดินออกแถววะ
ทำได้ จะสามารถ
มีป่ะ
ชนะไป
มีใครเดินออกแถววะไม่มีนะไม่มี
จังหวะมึงเดินออกกูเตะ
ไปได้เลย
นะ
ด้วยกูเตะซ้ำด้วยจังหวะมึง
แต่ทางของเจ็บโหดจะรอ
แต่ไหลเพื่อนด้วยแต่ไหลเพื่อนด้วยจับไหลเพื่อนเลยตอน
เดินออกอ่ะ
กูถีบออกด้วยกู
เนี้ย
ไปก็อย่างที่บอกไปว่า
ถีบออกด้วยเมื่อกี้เนี้ย
เออจริงจริง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
จับไหลเพื่อนด่วนนะตอนนี้นะแถวตรงจับไหลเพื่อนด่วนนะ3,000 คน
ระหว่างนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ
ไอ้
ต้องงี้ดิ
แฟนค
เฮีย win ท้ายว่ะ
ประมาณ 300 คน
win ท้ายว่ะ
วินท้ายวิน
มาสู่
ไอสัตว์โคตร
ท้าย
big match เลยว่ะวันเนี้ย
ตรงนี้สติกเกอร์ส่งมาหลามไหลน้องตากำลังใจ
3-1 ไป
3-1 เว้ย
เต็ม
3-1 ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็น
เอาหน่อยเริ่มเมียสองคือเฮีย
เราเห็นอะไรแบบนี้ก็รู้สึก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ย
ตามมากูเห็นนะ
กันเนาะจากเครื่องเคียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่
มา
บอกว่า
คนไอ้นี่คนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครมั่วใครมั่ว
เฮ้ย ใครมั่วงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมั่วบ้านงานอะไรอะใครเหงียน
เฮ้ยมีคนมั่วเหรอ
คือต้องพูดคุยกัน
อะไรอะ ใครพิมพ์เหงียนอะไรวะ
เอาเลยครับเพราะ
เฮ้ยเอาดิ
ไม่มีคนจีนไว้ในเนี้ยใครเหงียนอะไร
ว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วครับคือถ้าแพ้เนี่ย
มึง feel ไหนเนี่ยมึงดูแข่งอยู่มึงเหงียนเนี่ยมึง feel
คือจบ
เออ
เฮ้ย
ไหนวะ
เลยครับ
จีเอ้ยตัง
แนวไหนเนี่ย
ทางฝั่งของ King of Dark เนี่ยจะผ่านเข้า
เออ
ใช่ปะวะไอ้เหี้ยเช็คสมองด่วนเลย
สู่รอบต่อไปในสองคนนั่นเองเนาะแล้ว
เออ
เฮ้ย
ทำให้
กูว่าหลุด
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยดูตัวละคร FiveM ตีกันเหี้ยเหงียนเฉยเฮ้ย
ทางฝั่งของ Step โหดเนี่ยต้องลงไปสายล่างนั่นเองนะครับผมถ้าเขาเกิดแพ้นะ
เออ
ไปก่อนน้องชาย
ครับซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้าใครชนะเนี่ย
ใจเย็นดิวะน้อง
ไอ้
จะขึ้นไปเจอ
เออ
เหี้ยหลุดโลกว่ะ
กับไรอันบายโลฟทาวโอ้โหเรียกได้ว่า
ไอ้เหี้ยกูช็อกแข่ง
เนี่ย
ชนะไปแต่ก็ไปเจองานหนักมากๆเหมือนกันเนาะนะครับส่วนใครที่แพ้เนี่ยครับ
แล้วกูช็อกมึงกว่าเลยเนี่ยนาทีเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเหงียนเฉย
กูจะรั่ว
จะลง
เฮ้
เลยเฮ้ย
ย
ดูไว้
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นเอง
เหี้ย
นะครับผม
แบน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่า
เฮ้ยอย่ามองอาร์ตเอ้
นั่นก็
ไปไวเว้ยไป
ยเอาดีๆดิ
ถือว่าเป็นงานหนักอีก
ไวเว้ย
เอ้ย
งานหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะชนะ
ไปไวเลยสัตว์ไปไวเลยเหี้ย
หรือแพ้งานหนักทั้งคู่ครับแต่ว่า
เฮ้ย
เอางี้ดิเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ถ้าชนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยอะไรฮากาอ๋อ
อย่างน้อยยังมี
อ๋อไปเลย
เรียกว่า
เออ
ไหลไหลเลยไหลเลยฮากาคินซอฟไหลเลย
เออนี่ไหลเลยไหลเลย
ไหลเลยไหลเลย
ไหลเลยฮากาคินซอฟไหลเลย
ไหลไปไหลไปไหลไป
ไหลเลยไหลเลยโฟมล้างหน้าที่ดีสุด
ต่อจากนี้คือแพ้ไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วนี่คือจุดสำคัญครับของ
สวย โฟมน้อยด้วยนะครับโฟมน้อยด้วยนะเออ
เออ
การที่สเต็ปโหดครับจะประคองตัวเองให้อยู่ในสายบนให้ได้ครับ
ฟองเยอะราคาถูกกดได้เป็นร้อยครั้งอะใช้ขวดนึงอะฮากาคิน
ต้องตีตัวเองให้
เออ
ซอฟอะ
ดีครับ
เออเออ
ร้านดีสั่งได้นะที่ช่อง
ตัวเองให้ดีครับ
เฮ้ยลันว่ะลันว่ะ
ยูไดเอ็กยู
อยู่ในเกม
เฮ้ยคิงซอฟ
เออ
ยูไดเอ็กยู
มาว่ะมาว่ะ
คินซอฟอะเฮ้ย
ทุกๆฝ่ายแพ้ไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยติ่งคินซอฟเว้ย
เอ้ยไหลมา
เฮ้ย
ไหลเว้ยอย่างงี้
ว่ะ
เว้ยมาเว้ย
ดิวะ
ต้องรอดูกัน
ไหลรัวๆเว้ยไหลรัว
เฮ้ยดอมคินซอฟเว้ยดอมคินซอฟดอมคินซอฟว่าไ
ๆ
แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่เหมือน
ง
เออ
กันเมื่อสักครู่นี้ก็กว่าที่ทางด้านของเราจะเอาชนะมาได้
ดอมฮากะว่าไงวะ
เฮ้ย
ก็ไม่ใช่
ไอ้
ว่ะ
เรื่องง่ายเหมือนกันครับซึ่งสเต็ปโหดก็ทำเต็มที่เหมือนกัน
เหี้ยต้องงี้ดิวะไอ้เหี้ย 3-1ไปเว้ยเพื่อน
จะมีการ
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าพลาดท่ากันนิดหน่อยอ่ะคุณผู้ชมก็ต้อง
โอ้โห
เชียร์กันไป
3-1 ครับ
ลั่นว่ะ
นะครับซึ่งตอน
มาช่วยๆกันแป๊บเดียว
ลั่นว่ะ
นี้เราอยู่ในคู่สุดท้ายแล้วคู่ที่ 4ของเราวันนี้
แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ 3-1เนี่ยวินท้ายรู้มือ
ไอ้บัสไอ้เด็กที่เดินออกแถวเมื่อกี้ร้องเดินออกแถวร้องไห้ไปเอาไง
นะฮะ ต้องรอดูกันนะครับก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์กันมานะฮะ
กูเตะขาอ่อนมาแล้ว
เตะขาอ่อนเลยนะ
หลั่งไหลกันมากครับในส่วนของคุณวิทย์
ไอ้เลือเฮเลอร์บอกเตะร้อยไหวไป
เอ้
เดินไม่ได้แล้ว
ย
เนี่ยตอนนี้คุณผู้ชม
คานออกไปแล้วเห็นคานออก
โดน
เราก็
โดนนะโดนนะใครเดินออกแถวโดน
เ
เออ
นะโดนนะ
เออ
เอ้ย
ตาน้อย
เฮ้ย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 
ของเราก็ไม่ได้
เฮ้ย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 
เอ้ยอะไรอีกแล้วเฮ้ยอะไรอีกแล้วอะไรมาอีกแล้วเฮ้ยอะไรมาอีกแล้ว
กำลังใจ ก็
ไปก่อน
อืม
ครับ
ไปก่อนไปก่อนเอ้ย
พูดถึงเงินรางวัลนิดนึงนะคุณผู้ชม
เออเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เงินรางวัล
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เราอยู่ที่
อะไรอีกอะอะไรอีกอะไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
15,000 บาทรางวัล
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ถ้าเกิดว่าตกรอบไปในวันนี้เนี่ย
อืม เนี่
เฮ้ยมี
ต้าจะได้เงินรางวัล
ยเอางี้เนี่ย
รูปหน้าใครวะ
ไปเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่ครับผมคือ
เท่ากับว่าเหมือนกับว่ามัดไปเลยไหมน่าจะเขาเรียกว่าจบอันดับประมาณที่อะไรนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตื่นเต้นว่ะ
เออ
7-8 หรือเท่าไหร่
ไปสั่งกันได้นะครับมีคนไหนนะครับอยากอุดหนุนนะครับ
คือ 7-8 ตอนนี้เราได้ไปแล้วเรียบร้อยนะก็คือคนที่
เดอะบอสชักนมนะครับหรือว่าหัวหน้าแก๊งลักกี้นะครับ
กลับบ้านไปในสายล่างอย่างเซเว่นแล้วก็คิงไซเนี่ยได้ไปแล้วนะครับคือ
ไปสั่ง ไปอุดหนุนโฟมล้างหน้าแกได้นะครับที่ช่อง udiex2 นะครับ
15,000 นะเนาะ 15,000 บาทนะครับ
อือหืออือหือ
ฮากะคีนซอฟนะครับ
ส่วนใครที่แพ้จากคู่นี้เนี่ยยังไม่กลับ บ้าน
Hey, wake up.
ใช้ดีเลยนะครับ
ต้องไปรอชิงกันต่อว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไหมนะครับผมคือ
ฟองน้อยด้วยฟองน้อยด้วยเนี่ยหน้าใสไร้สิวว่า
แน่ๆอย่างน้อยเนี่ยการที่เขาสามารถ
อ่าฮะ
มาถึง
หน้า
อ่าฮะ
จุดนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็
ผิวหน้าชุ่มชื้นน่ะ
เอ
อ่าฮะอ่าฮ
มี บ้านแทนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่าการันตี
ฮะเฮ้ยเฮ้ย
สั่งแล้วเอ้ยมีคน
เงิน
ไอ้บ๊อบ
10,000 เนี่ย
บอกสั่งแล้วเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
บ๊อบบ๊อบเฮ้ย บ๊อบบ๊อบอะไรม่วงๆวะบ๊อบอะไรม่วงๆวะ
อะไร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 
20,000
อะไร
ม่วงอะไรม่วง
บาทละ
เฮ้ย
อย่าลืมบวกเวลาด้วยอย่าลืมบวกเวลา
นะครับผมโอ้ มากกว่าอันดับตัวเอง 8
บวกไปแล้วครับบวกไปแล้วบวกไปแล้ว
เท่าตัวหนึ่งเลย
บวกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแปลว่า
เออลบบ้างลบ
เฮ้ย
ก็ถือว่า
บ้างเออลบมา
ลบบ้างดิลบบ้างดิลบ
มีกำ
เออ
บ้างดิ
อยู่ในมือ 30,000
เออ
บวกเวลาอะไรอะครับน้อง
บาทอยู่ที่ว่าเขาจะคว้าขึ้นไป 40,000
เออลบบ้างลบบ้าง
หูสเต็ปโหดถึงก็ต้องขอ time out เลยว่ะบาส
70,000 100,000 หรือ 200,000 ใช่ไหม
ยาวยาวนี่คุยกันยาว
โดนดิโดนสองดอกติด
deep talk
ผมบอกว่าอันดับหนึ่ง
ดิ
deep talk เพื่อนจังหวะ deep talk เลย
นี่ คุ้มเลยนะ
เอ้ยพี่บ๊อบหล่อมากอันนี้
200,000 นะคุณผู้ชมไม่ใช่
เฮ้ยพี่บ๊อบหล่อมาก
time out นะ
น้อยนะคุณผู้
เฮ้ย
time out นะ
ชมต้องเอาใจช่วย
ฮะ
time out นะเหตุผลที่ time out เพราะพี่ไม่ได้หล่อมากครับพี่หล่อโคตร
กัน นะครับบอกเลยว่าการแข่งขัน ต่อไปแต่ละทีมที่ทำการแข่งขัน
เขาพิมพ์ตกไปเหรอพิมพ์ตกไปเหรอ
แนวนี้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 
นะครับรวมถึง
เออพิมพ์ตกคอนเทนต์ไม่ได้เว้ยไอ้
พักก่อน10 นาที
นะฮะ
เหี้ย
เป็น
ใน
เออ
มุกเป็นมุกเป็นมุก
รอบนี้นะครับคุณผู้ชมที่แต่ละทีมเนี่ยทำการแข่งขันกันไป
พิมพ์ตกก็ไม่ได้ว่ะงงเลยว่ะ
นะครับกว่าที่เขาจะมา
ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องพิมพ์คำว่าโคตรหล่อมาก
เนี่ยเขาต้องทำการคัดของแต่ละประเทศมาก่อนนะต้าเนาะที่จะเป็น
อือฮึ
เอาเว้ยเอาเว้ยอุ้ยแล้วมาแล้วว่ะ
ตัวแทนในการไปแข่ง 2015
มาแล้วด
ต้องบอกิเลยว่าเขาก็คัดมาแล้วพูดถึงอะไรเงินก็ไม่ธรรมดา
ไปใส่สกอร์รอเลย
เฮ้ยใส่สกอร์รอเลยเหรอ
เลยที่ทำการแข่งขัน
ในเว็บเด้งแล้ว 3-1
นะครับส่วนในรอบนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่า
อุ้ย จริงไม่ได้บาสอ่านอนาคตเหรอวะ
วันนี้
เออ
คู่ที่ 4 ต้องรอดูกันว่าใครที่จะเข้า
เอาหน่อยบาสลูกแม่นกเอาหน่อยบาสลูกแม่นกว่ะ
เฮ้ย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 อันนี้ไม่ใช่ดิกูไม่ได้แข่งกับเขาดิ
ในรอบ 3คนต่อไป
อ๋อไม่มีเหรอ
เออไม่มี
เกมครับ
มา
ใจเย็นก่อน
กับเซฟโหดเริ่มต้นขึ้นแล้วครับใน match point ตรงนี้ครับ
ดิแล้วมาแล้วดิ จะดูกันว่าสเต็ปโหดจะทอนได้ หรือไม่หรือ
King of Dark จะปิด
ไปดิ
จะเป็นการปิด
เกมทันทีไหม
ไปดิ
เกมของ King of Dark by So So Town
หรือจะเป็นเซฟโหดที่จะ ต่อชีวิต ได้แล้วไปวัด
อุ้ยมา
กูขออนุญาตมองแต่ kill feed นะนาทีนี้
ราวที่ 5 ราวสุดท้ายกันครับ
เอาละครับมารอดูกันครับ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเริ่มมีเสียงเฮ้อเฮ้อข้างหลังนะ
มาเว้ย
แน่นอนครับกล่อง airdrop เนี่ยจะเป็นหนึ่งในจุดสมรภูมิที่เจอกัน
เมื่อกี้นะ จากไหนนะจากไหนอุ้ยมาแล้วว่ะไม้เอาก่อน
มาแล้ว
ครับโอ้แต่
ไม้เอา
ฟิวอุ้ย
เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะเห็น
ก่อนเปเปอร์
2 3
เลือก
เฮ้ย
อุ้ย
ไปทางขวาครับเหมือนกัน
สวย
ไหลดิ
ครับ
ได้อยู่
ตีอ้อมกลับมา
ไหล
ไลอาไลอา
ช่วงนี้ก็ส่งผลเหมือนกันครับทำให้เสร็จตอนนี้
มาดิมาดิมาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะปิดดิ
นัว
ยอมครับ
ไอ้แป๊ะหน่อยแป๊ะ
ไม่ เรียบร้อยครับเป็นไม้
สวยโรมิโอ
แป๊ะอีก
แต่ตอน
แดงแดง
แป๊ะ
นี้
โรมิโอมาโรมิโอมาเว้ยโรมิโอมาเว้ย
อีกแป๊ะแป๊ะหน่อยแป๊ะหน่อยเฮ้ยอีโมกันเองอี
มาปาด
ได้อยู่
โมกันเอง
แต่ว่าเซนอ้าไปปาด
ได้อยู่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่าเติร์กอย่าเติร์กอย่าเติร์กเลยอย่าเติร์กเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่าเติร์กอย่าเติร์กใจเย็นอย่าเติร์กแดงมาแดงมาเดี๋ยวแดงตาม
แทงหักทางมาให้เหมือนกัน ตัดกันไปตัดกัน
ไม่เป็นไร
มารอก่อน
มาตอนนี้ครับไม้ครับเหมือนจะ
กลาง
เอ้
คินอยู่
ใจเย็น
ยเอ้
กลางคิ
ใจเย็น
ยเอ้
นอยู่
เกิดเยอะเกิดเยอะ
ยเอ้ย
มาอยู่เรื่อยๆ
เกิดเยอะ
สวย
ครับไลอาครับเจอกันไลอาตรงนี้
เกิดเยอะฟังพี่เปิดเกิดเยอะเกิดเยอะ
โอ้ยปืนโดนไล่ปะไม่ใช่ไม่ใช่
พยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนครับ
ไม่เกิด
ไม่ใช่
เจอกับเซนบูธเข้ามาแล้วแทง
เยอะเกิดเยอะรอดูชุบอยู่เยอะชุบอยู่เยอะ
อุ้ยอุ้ยโดนว่ะ
กลางคินอยู่กลาง
ชุบอยู่ไว้
โดนไหลว่ะ
เข้ามาแต่
คินอยู่
ไหลว่ะ
สุดท้าย
ไหลว่ะ
ฟาดมาแต่ยังรอกันอยู่แหละครับตรงนี้ครับปาดไปปาดมานัวกันเหลือเกินครับแต่ว่ากล้วย
ไหลว่ะเล็กเอาหน่อยน้องอุ้ยโดนอีโมอีก อุ้ยไหลจริงว่ะบาส เฮ้ย
เออ
เก็บไปได้
เขาแก้ว่ะเขาแก้ว่ะ
ไม่เป็นไรเขาแก้มาเขาแก้มาเพื่อน
สกอร์เพิ่มบนอีกหนึ่งครับ King of Dark เหลือ 9คนเป็นที่เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยเอล่าลองปิดไมค์ดิกูว่าอยู่ที่มึงว่ะ เปิดมาโดนเลยว่ะ
ละ
โอ
ปิดไม้ก็ได้อยู่
้
ยังไงเลยครับ
แล้วเนี่ย
อุ้ยสเต็ปโหดได้ดอกว่า
แป๊บเดียวเท่านั้นนะเซฟโหดสวนกลับมาครับคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะต้าว่าแกแก้
อุ้ยสวยว่ะ
อุ้ย
เกมกลับมาการใช้ timeout ของเขาเนี่ย
แก้เกมว่ะ
คืออะไรอะบ๊อบ
ค่อนข้างที่จะเป็นผลอยู่เหมือนกัน
จังหวะ deep talk เพื่อนจังหวะ deep talk เออไม่แบบไม่
ในการที่จะแก้เกมกับทางด้านของ
โทษว่ะโทษ
แบบเออ
ดาเพื่อจะพลิกกลับมา
ว่ะเอ้ยโทษว่ะละ
เออ
คิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
จังหวะขอเวลานอกว่ะ
ให้อยู่ในสกอร์ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เห็นผลจัดๆแล้วครับแล้วตัดมาลื่นแล้วตอนนี้เซฟโหด
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกละไม่เกี่ยวหรอกใช่
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ประมาณ
ทำไมพูดอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเลิกสองใบเฮ้ยไปดิ
17-18 คน ไดนอสจากดาครับ
เฮ้ยอะไร
เลิกสองใบไปดิ
อยู่นี่แล้วมีคนเห็น
เฮ้ยไหน
ฮะ
ไหม
ไม่เห็น
เหมือน
เฮ้ย
ไม่เห็น
กับว่ามาถึงก็
ไปดิ
เฮ้ยไปให้หน่อยไปให้หน่อยไม่เห็นไม่เห็น
เรียบร้อยเลยไม้ damage จากปากฉลามบูทมาไม่ดีแล้วไดนอส
เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกเลยนะใครลงสายล่างแม่งการันตีแบบ
เรียบร้อยครับหนึ่งสุดท้ายฮะ บิ๊กโจ๊กฮะหลับไปที่เรียบร้อยเท่ากับว่าตอน
โดนไปแล้วอ่ะการัน
แล้วครับ
เออเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
กูบอกให้นะอะกูมองว่า KOD ทุกคนมองอเล็กเหมือนพวกศูนย์
นี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยใช้ timeout กันไปคนละหนึ่งครั้งแล้วเนาะซึ่งก็ถือว่า
รวมจิตใจอะ
เอ้ย
เรียกว่า
เออ
เอ้ยเอ้ย
แค่อเล็กบอกว่าสู้เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปดิไปดิเบลอไปดิเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแบนแล้วครับแบนแล้ว
ครับและกลายเป็นว่า timeout ของสเต็ปโหดครับ
อ่ะต่อบาสต่อบอกต่อ
มึงรอดูดิเพื่อน
ว่า timeout ของ King of Dark เองก็ส่งผลโดยการที่ทำให้เขา
อเล็กแค่บอกว่าสู้อะคำเดียว
เฮ้ยไออิงอะไรอ่ะอิงอะไร
แค่นั้นเลย
ทั้งสองแต้ม
อ่ะ ทำไมส่งอีโมจิเงินบินอ่ะไปดิ
แต่ว่าที่มี
เฮ้ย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 
ไปก่อนเลย 10 นาทีเฮียอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
นะครับทำให้ส่งผล
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใครมาพี่ยิงมาเฮ้ย
ไฟขึ้นมาเป็น 2-2 เท่ากับว่าโมเมนตัมตรงนี้ถ้ามองแบบผิวเผินเนี่ย
เฮ้ยคิงไม่เป็นไรคิงไม่เป็นไร ไอ้ละเอาไงวะอย่างงี้เอาไงวะละ
พี่คิวไม่เป็นไรพี่คิวไม่เป็นไร
วันคู่ชิเชอวันขี้ซู
ไหวไหวไหว
การคว้า
บี้วันคู่
เฮ้ย
แต้มมาได้
ชิเชอวันขี้ซูบี้
แบนดิแบนดิเฮ้ย
อยู่ที่ว่า King of Dark ครับ
แบนหน่อยอันนี้แบนหน่อยไม่ใช่
แบนแล้วแบนแล้วแบนแล้ว
อันนี้แบนให้หน่อย
ตัวเอง
ไอ้เฮียแซวไปละ
เลิกโอบซ้ายโอบขวา
เล่นเกมที่ตัวเองถนัดได้หรือเปล่าครับจะแก้เกม
พับจีอยู่ได้
เอ้ยกูชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
พับใจอยู่ยาก
นะอันเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
พับจีออกมาได้
ของ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
พับใจโอมง่าย
มะนาวอะไรมะนาว
เออ
แต้มตัดสินแล้วนั่นเองครับ
เฮ้ยแล้วเล่นต่อเลยดิแล้วเล่นต่อเลยดิ
เลยครับเข้ามาสู่ที่ราวที่ 5 ครับนี่คือ
สวยอย่างเงี้ยเราเขาเรียกว่าใจมาบ๊อบดูสิ มา
เหมือนแบบเหมือนกูกลัวเหรอเ
ราวสุดท้ายของ
เหมือนกู
หมือนกูกลัว
ใครชนะ
กลัวเหรอสวย
คิดว่ากูกลัวเหรอ
สายบนไปเจอกับไบรท์
ไปดิ
เออ
เทพราวส่วนใคร
ลั่นดิ
บอส
แพ้ครับ
ต้องจับบิ๊กโจ๊ก
ดูชอบนะบอส
ลงไปสู่สายล่างไปเจอกับดูไว้นั่นเองครับ
ขอลองขับไฟฟ้าหน่อยได้ไหมครับบอส
ละครับละ
ครับ
ละ
โฟกัสถูกจุดเดี๋ยวละตรงนี้ก่อนดิละ
เอาตรงนี้ก่อนดิตรงนี้ก่อนดิละตรงนี้ก่อนดิ
ว่าจะเป็นใครครับตรงนี้วัด
รอบท้ายเนี่ยละ
เอ้ย
ยังไงเฮ้ย
ไฟเก้าครับต้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดิวเอาไปสอง
มึงดูก่อนดิ
มาอยู่
ไอ้ดิวตาย
สวย
มา
แดง
ไอ้แปะตายดิวตาย
KOD แล้ว
แดงเถือก
แปะตาย
ไอ้สองก่อน
แดงเถือก
ได้
โหตามมาเหมือนกัน
ได้อยู่ แดง
23 ต่อ
ได้
มาหน่อยแดงมาหน่อย
23 มาไล่เบิร์ดดาเมจมาจากลู
เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
ได้แดงมาหน่อยสวย
มาไปได้ไดซอนบูลลี่ครับไปได้มาเหมือนกันแล้วเซฟมา
ไดนอต
อุ้ยอุ้ย
จากด้วยจากเคนจิ
บูลลี่
เฮ้ยปืน
เอา
สวย
ตายปืนตาย
อเล็ก เทมา
สวย
ปืนตายปืนตาย
ให้แล้วเตะโบดครับยังนำ
สวยเพื่อนได้อยู่แดง
เฮ้ย
อยู่ถึง3
ได้อยู่
เฮ้ยอีโม
คนด้วยกัน
แดงได้อยู่เพื่อนชิวๆแดง
ดิคลายได้คลายได้
เห็นซิมบ้าก้มอยู่แบบนี้จะเอามาได้ไหม
ได้อยู่แดงได้อยู่
เฮ้ย
ถีบ
แดง
ใจเย็นใจเย็น
กลับมาไหม
ได้อยู่เพื่อน
ใจเย็น
เสิร์ฟกลับมาจากซาโบเฮ้ยเกือบเหมือน
แดงไม่ได้อยู่เชื่อกูเกิดเยอะเกิดเยอะ
เฮ้ยไหวไหวไหวเว้ยไหวเว้ย
กันเล่ ตัดมาได้18คนจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
KOD King of Dark และ
ลั่นหน่อย
New Year ไปได้บูลลี่มา
ลั่นหน่อยฟืดฟืดเอาแล้ว
ฟืดใครว่าฟืด
ยังไงยังไล่อยู่ตรงนี้ 6 ไหลลงมา
เฮ้ย 16 19 16 19
ได้อยู่
เรื่อยๆ
ยังได้อยู่
ได้อยู่สูสี
แล้ว King of Dark
อุ้ยโรมิโอตาย
สูสี
ไม่ดีเท่าไหร่คุณผู้ชม
โรมิโอตาย
สูสีสูสี
ครับเพราะสเต็ปโหดแกยังรีไฟอยู่ด้วยแล้วไล่ตัดกันไปเคนจิ
เฮ้ยดู airdrop ตรงกลางหน่อย
อุ้ยไอ้ดอบยังไง
สามเจมมา
ดู airdrop ตรงกลาง
ดอบยังไง
ปากเศษ
หน่อย
อุ้ยอเล็กอเล็กอยู่
มาแบบนี้
เฮ้ย
ตรงกลางอเล็กอยู่ตรงกลางอเล็กอยู่ตรงกลาง
สวนมามันจะถีบมาเจอหนามรอดักยังไง damage เดียว
เฮ้ยสเต็ปโหดได้ airdrop ปะเนี่ย
ยังไง
ขาดไปยังไงยังรอดอยู่แล้วตรงกลางทรัพยากร airdrop ยังไม่มีใคร
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไปโอ้โห
เฮ้ย
ไดนอโดนว่ะ
ตรงนี้ไม่ไหวแน่นอนอะไรนอน
ไดนอ
โอ้ได
หนัก
โดนว่ะ
นอสโดนลุมโอ้ไดนอสโดนกี่
เหลือเกินครับ
โอ้ได
3-4 5 คน
ตัวนะ
นอตายว่ะ
ลุมอยู่ตรงนี้เฮ้ยจำนวน
เชื่อไดนอสโดนกี่ตัวนะ
เฮ้ยเหมือนได้ลีนะเหมือนได้ลีนะเหมือนได้ลีนะ
คนมัน 9 คนเลยนะแบบนี้นะสเต็ปโหดแกยังรีไม่หยุดแต่
เหมือนได้ลีนะ
ได้ลี
โอ้
King of Dark
ได้ลีเพื่อน
โห
ก็เช่น
ได้ลี
ซวยว่ะ
กันครับแต่จำนวนคนยังน้อยกว่าถึง 6-7 คนเท่านั้น
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
เฮ้ยได้อยู่
ได้
เอง
ได้อยู่เว้ย
อยู่ได้อยู่
ฟื้น
ได้อยู่เว้ย
และสเต็ปโหด
ฟื้นฟื้นฟื้น
อย่าเติร์กอย่า
มาฮะ
ฟื้น
เติร์ก
คว้า airdrop
ยังไม่จบเกม
ฟื้นดิ
ฟื้นเยอะ
เป็นที่
ฟื้นดิ
ฟื้นเยอะฟื้นเยอะ
เรียบร้อยครับ
ฟื้นหน่อยฟื้นหน่อย
ใช่ครับ
ฟื้นเยอะ
เว้ย
ที่ชื่อมาเมื่อสักครู่นี้
ฟื้นเยอะ
เฮ้ยสวย
คือเมสันครับที่คว้าไปได้ด้วยครับนั่นเท่ากับว่าคิงออฟดาครับตอนนี้คน
สวยเอา เนี่ยเอาสวยไปจะได้จบจบไปเว้ย
เฮ้ย
น้อยกว่าแล้วครับและ
สวย
airdrop ก็ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ด้วยครับฉะนั้นแล้วต้องเล่นอย่างรัดกุมเลยครับ
เฮ้ย โอ้เหลือ8 เหลือ7 เหลือ8 ว่ะ
ได้อยู่ฟื้นเยอะบอสเฮียฟื้นเยอะ
หลังจากนี้ถ้าอยากกลับมาได้ครับต้องชุบให้ดีต้อง
ฟื้นเยอะเว้ย
เฮ้ย
reset ให้ไวครับและเหนียว
ฟื้นเยอะ
อุ้ยเหลือ 8เหลือ 7
ไม่ได้โอ้โหแล้วรอบนี้โดนแทงมาเซ
โอ้ยอะไร
6
โดนปาดเก็บไปอีกนั่นเท่ากับว่าตอนนี้
โดนอีก เฮ้ยหายแล้ว
เชี่ย
คิวไหลกันมาเรื่อยๆครับผม
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทางสเต็ปโหดชุบออขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อีกหนึ่งทีครับผมทำให้ตอนนี้
เต็มที่เดี๋ย
ไ
กลับมาได้เลยครับสเต็ปโหด
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลังจากที่
ไม่เดิน
ไม่เป็นไร
โดนนำไป 2-1 นะต้านะโอ้โหเราจะบอกว่าเมื่อ
ออกแถวนะไม่เดินออกแถวนะ
ถ้าใครเดินออกแถวดูว่าเปลี่ยนใจนะ
กี้เหี้ยมโหดเหลือเกิน 19 คน
ยังเก็บกระเป๋ากลับบ้านไม่ได้นะ
20 คนลุมถม
อุ้ยแต่ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยดู
สายล่าง
MVP ก่อนเว้ย1-2 เว้ย
สวย
เป็นไม้ครับ
1-2 เว้ย
13 kill นะฮะ
สายล่างเจอใครสายล่าง
ไนนอต 4 kill ลี
ลั่นนะ
เจอใคร
โอ8 kill ซาโบ
ไอ้นอตมันลั่นด้วยน้องมันเอาทุก
10 kill และ
สายล่างเจอ
เซตเลยว่ะ
โอ้โหเฮ้ย
เทนจิ kill นั่นเองนะครับแต่นี่เรียบร้อย
เอ้ยมีใครจะเดินเอ้ยมีใครจะเอามือออกจากไหล่กูป่ะ
โหด เอาชนะ KOD Dark ไปได้ในสายบน
เฮ้ย
มีป่ะ
เท่ากับว่า
สายล่างเจอใครพี่ละสายล่างเจอใคร
ทีมที่จะเข้าไปเจอกับไรลักเนี่ย
แต่ล่างเจออ๋อ
เจอเราดิ
จะเป็นทางฝั่งของสเต็ปโหดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าดูมากๆนะฮะในส่วนของสาย
โอ้โห เลอสวยว่ะ
แถวมีสองแถวแต่เริ่มมีสองมือโอบพร้อมกัน
ล่าง รันเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ
โอ้ฮะ
ดูไว้เจอกับ King of Dark
เฮ้ย
ไอ้บ๊อบเลยบ๊อบเลยหลังจากนี้มันมีสองแถวมึงต่อแถวไหนเนี่ย
และดูไว้เดอะรีเจนเจอกับใจเกเรนั่นเองเลยครับ
ไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบ
กูขอต่อแถว
ฟัง
กลายเป็นว่าน่า
LKOD นะ
ไอ้เชี่ยพรุ่งนี้ทำไงเนี่ยพรุ่งนี้ยังไง
ติดตามเหลือเกินครับ 6 ทีมที่เหลือ
ไอ้บาสมึงต่อแถวไหน
เนี่ยกูทำยังไงอ่ะ
กูต่อแถว
มึงต่อแถวไหน
ซึ่งต้องบอกว่า
LKOD
แล้วพรุ่งนี้พี่บ๊อบจะทำยังไงล่ะโอ้
4 ทีมในสายล่างครับ ยังมีโอกาสในการ
มึงต่อแถวไหนไอ้บ๊อบ
กูต่อแถว LKOD
กลับไปคว้าถ้วย
เทเลอร์ร้อยเมียไอ้นี่ทำเอาไปเลย
แชมเปี้ยนเนาะก็คือ คุณต้องชนะมาเรื่อยๆครับชนะให้เรียกว่าต้องชนะทุก
ไอ้บ๊อบมึงต่อแถวไหน
เอ้
ราว
เอ้
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ในการแข่งขันทุกแมตช์
แบ่งครึ่งตัว
เอ้
ในการแข่งขันมาให้ได้
กูได้ปะ
คุณจะมี
แบ่งครึ่งได้ไหมเพื่อน
กลับไปเพื่อชิงนั่นเองนะครับ
ได้อยู่นะบ๊อบ
เอา
แบ่ง
ผม
ท่อนตัว
ครึ่งได้ปะ
รอไป
ได้
ท่อนตัว
เอ้ยพอแล้วน้อง
รอดูกัน
ท่อนบนท่อน
พอแล้วน้องเอ้
ก็คือถือว่าเป็นโอกาสของตัว
ล่างเหรอ
ยเฮ้ย
เองเนาะ
น้อง
นะครับผมการตก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมสามารถไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นแชมป์แล้วนะครับ
ตอนนี้ยังการันตี top 6 อยู่นะ
คุณสามารถ กลับขึ้นไปได้ฉะนั้นก็ต้องมารอดูครับว่าจะมี
ยังการันตี top 6 อยู่
Never mind
ทีมใด
Never mind นะ Never mind นะ
ที่จะกลับสู่รอบต่อ ไปหรือ
Never mind Never
It's
ไม่นั่นเองนะ
mind NT
okay
ครับผมแต่บอกเลยว่างาน
GG Good game
It's okay
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เพราะว่า
it's okay นะ it's okay นะไม่ได้แย่นะ
การที่ลงไปแบบนี้อ่ะยก
ยัง
อะไรนะ
ตัวอย่างเลยอย่างคิงออฟรัก
ไม่ได้แย่นะครับ
ไม่ได้แย่นะ
เนี่ยต้องไปเจอกับดูไว้
โอ้โหตึง
ซึ่งโอ้โหเพิ่งโชว์
จัดเลยว่ะ
เชี่ย
ฟอร์มเดือดมาเลยครับ